สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาตัดนะคะกล้วยน้ำว้ากันค่ะ ตอนนี้นะคะสุกคาต้นแล้วค่ะ ลูกเหลืองแล้วนะคะ กล้วยน้ำว้านะคะใช้เวลานะคะ ประมาณ สี่ เดือนนะคะ ตั้งแต่ออกปลีนะคะ จนกว่ากล้วยจะสุกค่ะ ค่อยๆตัดที่ลำต้นนะคะ ตัดประมาณนะคะ ครึ่งหนึ่งนะคะของลำต้นค่ะ แล้วก็ค่อยๆโน้มต้นนะคะลงมานะคะ เพื่อจะได้ตัดได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ นี่นะคะได้แล้วค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะตัดนะคะ กล้วยนะคะรับประทานอร่อยนะคะ แล้วก็มีประโยชน์มากมายด้วยค่ะ การตัดกล้วยนะคะก็ระมัดระวังนะคะ เพราะว่ายางของกล้วยนะคะ ถ้าโดนเสื้อผ้านะคะ ก็จะซักไม่ออกค่ะ เราจะมาแยกกล้วยนะคะ ออกเป็นหวีๆนะคะ แล้วก็วางไว้นะคะ ในอุณหภูมิห้องนะคะ ปกติค่ะ ประมาณ สี่ถึงห้า วันขึ้นไปนะคะ กล้วยจะทยอยสุกค่ะ ใช้มีดคมนะคะ ระมัดระวังด้วยนะคะ ปลูกกล้วยเอาไว้กินเองนะคะ มีประโยชน์มากๆค่ะ ทานได้นะคะ ทั้งลูกนะคะ แล้วก็หยวกค่ะ ใบตองก็นำไปประกอบอาหารได้หลากหลายเลยนะคะ ไปใช้งานได้หลากหลายเลยค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ